คดีฆาตกรรมญี่ปุ่นฝังคนทั้งเป็น ชิน อิชิโร่ โทเอดาไน อดีตเจ้าของบริษัทขนส่ง เขากับพวกพนักงานรุมกันฆ่าอดีตลูกน้องอีกคนหนึ่ง วิธีการก็โหดมาก ตีจนสลบ แล้วจับใส่ถัง ฝังดินทั้งเป็น ผู้ชายที่ตายชื่อ โคจิ ทานินะ อายุ ห้าสิบสี่ ปี เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว อยู่กับลูกชายสองคน ทำงานเป็นคนขับรถบรรทุกในอาโอโมริ ชีวิตก็ไม่ได้หรูหราอะไร หาเงินเลี้ยงลูกไปวันๆ แต่โคจิมีนิสัยที่คนรอบตัวพูดเหมือนๆกันว่า ชอบแกล้ง ชอบกวนเพื่อนร่วมงาน เล่นแรงจนบางคนรำคาญ งานก็ไม่ค่อยเข้าตาใคร โดยเฉพาะกับเจ้านายเก่าอย่างโทเอดาไน คือก็มีความขัดแย้งสะสมกันมานานแล้ว ในวันเกิดเหตุวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสี่ โคจิถูกล่อลวงออกมาจากบ้าน มีผู้หญิงในแก๊งปลอมตัวเป็นคนส่งของ พอโคจิออกมาหน้าบ้านก็ถูกลากขึ้นรถ เขาถูกพาไปยังลานของบริษัท ที่นั่นโคจิถูกตีด้วยท่อเหล็ก ฟาดจนนิ่งจนน่วม พวกนั้นยังเอายางรถบรรทุกหนักๆมาวางทับตัวด้วย ไม่ดิ้นแล้วว่ะ ตายแล้วแน่ๆ โทเอดาไนคิดแบบนั้น เลยจับใส่ถัง ปิดฝา แล้วใช้รถขุดดินฝังลงไปทั้งถัง ลึกประมาณ หก เมตร แต่จริงๆตอนนั้นโคจิยังไม่ตาย เขาถูกฝังทั้งเป็น ตายในถังนั่นแหละ ทรมานมาก การตามหาศพ หลายเดือนผ่านไป ตำรวจเริ่มขุดค้น เดือนเมษายน สองพันยี่สิบสี่ ก็ไปเจอถังถูกฝังอยู่ในชิจิโนเฮะ เปิดออกมาข้างในคือศพของโคจิ ข่าวนี้ดังสนั่น สื่อญี่ปุ่นลงกันหมด มีคลิปตอนขุดถังออกมาแชร์ใน YouTube และใน Twitter ทำให้ชาวญี่ปุ่นแตกตื่นกันใหญ่ คำว่าฝังทั้งเป็นในถังกลายเป็นไวรัล กลางปี สองพันยี่สิบสี่ ตำรวจจับกุมโทเอดาไนกับพวกอีกสามคน รวมเป็นสี่คน ในกลุ่มนี้มีทั้งลูกน้องชายที่ช่วยย้ายศพ แล้วก็ผู้หญิงที่เป็นคนล่อโคจิออกจากบ้าน ฮาราโกะยูตากะ ช่วยย้ายศพ ศาลสั่งจำคุก สาม ปี สิบ เดือน อิชิโนะวาตาริ อายุมิ ผู้หญิงที่ล่อเหยื่อ ศาลสั่งจำคุก หนึ่ง ปี หก เดือน แต่รอลงอาญา สาม ปี อีกสองคนคือพวกที่ร่วมตีแล้วฝัง เดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า โทเอดาไนขึ้นศาล วันที่ สิบหก กันยายน เขารับสารภาพทุกข้อหา ไม่เถียงอะไร ในวันที่ สิบแปด กันยายน พูดในศาลว่า ตีไปเขาไม่ขยับแล้ว ก็เลยคิดว่าตายแล้ว ในวันที่ สิบเก้า กันยายน ศาลฟังสรุปคดี กำหนดวันตัดสินเป็น สามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบห้า ฝั่งโคจิ ถึงจะมีชื่อเสียงไม่ดีนัก แต่เขาก็เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว มีลูกชายที่ต้องดูแล คนใกล้ตัวเล่าว่า ถึงจะปากไม่ดี ชอบกวน แต่ก็รักลูก คงไม่เคยคิดว่าเรื่องทะเลาะในที่ทำงานจะจบแบบนี้ โคจิจากไปแบบทรมาน ถูกฝังทั้งเป็น ส่วนโทเอดาไนกับพวก ก็ต้องรอโทษจากศาล ไม่มีฝ่ายไหนชนะจริงๆในคดีนี้ เหลือแค่ลูกชายของโคจิ ที่ต้องอยู่กับความจริงอันโหดร้าย